เนี่ยมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ข้างนอกอ่ะ มาที่ห้องเลยดิ เฮ้ยมันมาจริงๆอ่ะ
รายการนี้อาจมีภาพเสียง เนื้อหา ไร้สาระ รุนแรง ทะลึ่ง ลามก ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ห้ามแอบดูคนเดียวเด็ดขาด
ควรเรียกพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองมาให้คำแนะนำที่สำคัญเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวนี้
ก่อนจะไปดูคลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่อง YouTube ใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ ช่อง zandyzanda V2 ค่ะ ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมโตนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ zandyzanda Channel นะครับ วันนี้นะฮะ ผมจะมาแกล้งแซนด้านะครับ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ ห้องสีขาวนะฮะ <laughs> ห้องสวยมากเป็นห้องสีขาวนะครับวันนี้เรามานอนที่นี่นะฮะ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปงานมั่นของเพื่อนตอนเช้านะฮะซึ่งถ้าเรานอนที่บ้านเนี่ยผมเกรงว่าพรุ่งนี้จะตื่นไม่ทันนะฮะเลยมาเปิดห้องนอนที่นี่ ซึ่งเพื่อนๆผมก็มาเปิดห้องนอนกัน ส่วนตอนนี้นะฮะแซนด้านะครับกำลังอยู่กับสมาคมแม่บ้านก็พวกบรรดาแฟนๆเพื่อนผมเนี่ยแหละกำลังจับกลุ่มเมาส์มอยกันอยู่ในห้องนะฮะหรืออาจจะมีการจั่ว บ้างเล็กน้อยนะฮะ <laughs> แต่จะบอกว่าคอนเทนต์แกล้งวันนี้นะฮะบอกเลยว่าแซนด้าเป็นคนที่กลัวผีมาก แล้วเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดไปนอนที่แปลกๆไปนอนที่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะกลัวผีมาก จะไม่กล้านอนคนเดียว วันนี้เราจะมาแกล้งหลอกผีแซนด้ากันนะครับ โดยผมเนี่ยคิดไว้อาจจะแบบว่ายังไงดีอะคือเดี๋ยวตามธรรมดาของนางเนี่ยสักพักกลับห้องมาเนี่ยจะต้องอาบน้ำแล้วเวลาอาบน้ำเนี่ยเธอจะนอนแช่น้ำอุ่นในอ่างอาบน้ำแบบสบายใจของเธอนะฮะซึ่งก่อนที่แซนด้าจะอาบน้ำเนี่ยเดี๋ยวเข้าห้องมาใช่ไหมผมก็จะแกล้งเล่าให้ฟังก่อนว่าเฮ้ยเมื่อกี้เรามาที่ห้องนะอยู่คนเดียวแบบ รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงแปลกๆหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยเกี่ยวกับแบบ น่ากลัวอะไรประมาณนี้แล้วพอแซนด้าอาบน้ำผมจะแกล้งบอกว่าผมจะไปอยู่ห้องเพื่อนนะแล้วเดี๋ยวมาหาวิธีแกล้งกันว่าจะทำยังไงให้เธอเนี่ยตกใจกลัวให้ได้มากที่สุด คิดแล้วแบบว่า หมั่นไส้อ่ะต้องแกล้งให้ได้นะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวางแผนไว้จะมีอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลย
ที่ร้านอาบน้ำปะ
ไม่ จะอาบน้ำแล้วเหรอ
ทำไมขี้เกียจจังวะ
อะไร ไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำมาเหรอ
เออเมื่อเช้าก็ไม่ได้อาบเร็วไปอาบด้วยกัน
อะ ไม่เอาเดี๋ยวเขาจะไปอยู่กับเพื่อนก่อน
อยากอาบน้ำแล้ว
ไปอยู่กับเพื่อนก่อน
เหนียวตัวเนี่ย
แล้วอยู่คนเดียวได้เหรอเขาจะไปอยู่กับเพื่อนนะ เมื่อกี้อยู่ดีๆ ลำโพงที่ห้องแม่งก็เปิดเอง
ก็มันเป็นบลูทูธไง
แต่เขาไม่ได้ต่อบลูทูธเหมือนแบบ ห้องข้างๆต่อผิดมามั้ง
จะมาเล่าทำไม
เอา ถามเฉยๆเธอว่าห้องกลิ่นมันแบบ กลิ่นแปลกๆวะ
กินอะไร
กลิ่นเหมือนแบบ อับๆเหมือนแบบ เหมือนหนูตายหรือเหมือนกลิ่นเหมือนศพหรืออะไรอย่างเงี้ย
จะมา
โอ้ยเจ็บ
มันแปลกที่มาพูดอะไรอย่างนี้
กลัวเหรอ
กลัวดิ มันไม่ดีพูดอย่างนี้รู้ป่ะต่อให้มันไม่มียิ่งพูดอ่ะมันก็ยิ่งมี
เขา มีความรู้สึกแปลกๆ ตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วอะ
เมื่อกี้อยู่คนเดียวมันมีอะไร
ไม่รู้อะ เธออาบน้ำไปเถอะเขาไปอยู่กับเพื่อนก่อนนะ
โหแล้วมาพูดอย่างนี้เขาก็กลัวเนี่ย
กลัวไม่มีอะไรหรอก
ไม่ต้องไปนานนะรีบมาเลย
โอเคนะครับ ตอนนี้แซนด้ากำลังเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย แอบย่องเข้ามานะฮะ เพื่อที่จะมาแกล้งแซนด้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแซนด้าจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเธอกำลังนอนชิลเปิดร้องน้ำฟังเพลงอยู่ในห้องน้ำนะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นอันแรกก่อน ทีวีเปิดเอง เดี๋ยวจะเปิดเสียงดังๆเลยนะฮะ
Which is dressing the dishes you serve.
โต้อยู่ในห้องปะเนี่ย ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ยอยู่ในห้องเหรอ
อยู่ห้องเพื่อนอยู่ห้องโล่ง
ยังไม่กลับมาอีกเหรอเมื่อกี้เขาเหมือนได้ยินเสียงอะไรอะกลับมาได้แล้วได้ปะ
ตอนนี้ผมคุยธุระอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เออรีบมาได้แล้วเขาห้องหูฝาดแล้วมันไม่มีอะไรหรอกรีบมาแล้วกันเออ เนี่ยมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ข้างนอกอะ มาที่ห้องหน่อยดิมาที่ห้องหน่อย เฮ้ยมันมาจริงๆอะ
อะไรเธอกลัวอะไรเดี๋ยวรีบไป
เออมาเลยนะ โต้ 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 เล่นบ้าอะไรเนี่ย
ทำไมเป็นไร
หัวใจจะวายอยู่แล้วเนี่ยกูดิจับมือในมือสั่นหมดแล้วเนี่ย
กลัวผีเหรอ โอ้
เล่นอะไรเนี่ย
ใครแกล้งนอนเนี่ย
ถ้าหัวใจวายตายไปถ้าเขาช็อกไปทำไงเนี่ย
เขาถ่ายคลิปเธออยู่
ตลกอ่ะ
แล้วเขาจะบอกว่าเขาแอบถ่ายในห้องน้ำด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
คือมันเห็นหมดเลย
เหมือนหมดเลย
เฮ้ยไม่เล่นไม่เล่นจริงๆเอาลงแบบนี้ไม่ได้มันไม่ใช่พรทับ
ทำไม
ไม ไม่ได้นางแบบดาราหนังโป๊เขาตกงาน
อยู่เร็วเอาฝากช่องหน่อยเร็ว
อ๋อเอาจริงๆคือข้างในกล้องข้างในห้องห้องน้ำคือมีกล้องถ่ายเหรอ
นี่ไปดูดิ เจอยังหยิบออกมา
อีแล้วมันมีจริงๆด้วยอ่ะ ทุกคนดูดิคือทำไมขายกันอย่างเงี้ย ทำไมคุณขายผมอย่างเงี้ยครับ
เอาฝากช่องเร็ว
เฮ้ยมันลงไม่ได้
ทำไมไม่ได้
ว่ายละไม่ฝากว่ายละคลิปนี้ไม่ลง
เอามา
ว่ายละครับคลิปนี้ไม่ลงครับคลิปนี้ไม่ลงครับผมเปลือยเลยนะผมเปลือยไม่พอเยี่ยวด้วยครับเยี่ยวด้วยครับเยี่ยวด้วยครับ
ลง เดี๋ยวเขาเซ็นเซอร์ เที่ยวด้วยเหรอ
เกาตรงเกาตูนที่เห็นหมดเลยว่ายแหละว่าไม่ลงนะ
ที่รักไป ฝากช่องก่อน
ตลกกับไม่ลงจริง
เร็ว
ซีเรียสสาระ
เผื่อไว้
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง zandyzanda ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มี zandyzanda V2 นะคะ รับรองว่า Exclusive กว่าเดิมแน่ๆนะจ๊ะ zandyzanda V2 ติดตามได้ทาง YouTube Channel นะคะ
เดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่างเข้าไปกด subscribe ไว้
วื บสับตะไคร้กันเยอะๆนะคะ
คือจะมีคลิปแบบว่าติดเรทเยอะนะ
ใช่ที่ลงมาอาจจะติดเหลืองเลย
โอเคบ๊ายบาย
เฮ้ยหนาวอาบน้ำต่อเลยอย่ามาเล่นแบบนี้แม่งคนยิ่งหนาวๆอยู่ตรงไหนเปิดไฟอะ